ให้ก่อนนะครับรอบรายแรกที่ผมให้ไว้นะทั้งหมด3คู่ นะครับไม่ว่าจะเป็นบอลออสเตรเลียหรือว่าบอลจีนแล้วก็ บอลญี่ปุ่นนะครับ3ตัวเมื่อกี้ผมจะสรุปให้ นะครับก็เท่ากับว่าเจ้าไป1ตัวนะในบอลจีนนะครับในคู่อู่ฮั่นเนี่ยมาโดนตีเสมอช่วงท้ายนะครับแล้วก็เมลเบิร์นเนี่ยก็ 4-0 ก็รับเต็มกันไป นะครับแล้วก็ส่วนเจลีกนะครับที่ผมให้กดทางด้านซัปโปโรไปนะครับที่ 0.75 เนี่ย ก็ได้มาครึ่งหนึ่งแล้วกัน นะครับรอบนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงบอลรอบดึกแล้วกันคู่แรกกันเลยดีกว่านะครับคู่แรกเนี่ยไฟบวกกับวบวกใครจะเลือกข้างจริงๆเนี่ยผมแนะนำ นะครับผมแนะนำ ให้ไปที่ ไฟบวกในบ้านนะครับผมให้มองที่ไฟบวกในบ้านนะครับส่วนคู่ต่อไปนะครับเป็นซัสโซโลกับมอนซ่าเนี่ย ถามว่าคู่นี้เนี่ยก่อนเกมเขายกให้ซัสโซโลเนี่ยเป็นต่อปอปาเนี่ยผมมองว่ามันแปลกๆนะ นะครับซัสโซโลเนี่ยอยู่อันดับ13นะครับมาต่ออันดับ9ผมมองว่ามันอาจจะไม่ใช่แล้วแม่งๆนะครับลองไปที่มอนซ่าเนี่ยคือไม่ต้อง แบกแฮนดิแคปเลยนะครับสำหรับซัสโซโลกับมอนซ่านะครับให้มองที่มอนซ่าได้เลยไม่ต้องแบกแฮนดิแคปนะครับให้ลองไปที่ปอปาได้เลยถ้าใครจะไปสูงคู่ลียงกับโมนาโก นะครับให้ไปสูงแค่3ช่วงตัวพอนะครับเพราะตอนนี้มันเหมือนไหลขึ้นไป 3.25 แล้ว นะครับให้มองไปที่สูง3ช่วงตัวพอ นะอีกคู่หนึ่งเนี่ยวันนี้นะครับที่น่าลงทุนเนี่ย ผมอยากให้มองไปที่ อารัว นะครับอารัวในสวิตเซอร์แลนด์ดิวิชั่น2นะครับวันนี้น่าสนใจเหมือนกันนะ 0.75 นะครับอารัวที่เจอด้าน FC ซาวเซนนะครับในสวิตเซอร์แลนด์ดิวิชั่น2เนี่ย บอกแล้วอะคู่นี้ rate โอ้โหปะกระแสไหลเจ้าบ้านหมดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคู่นี้นะครับอารัวเนี่ยผมยังให้ยืนยันไปที่1ช่วงตัวอยู่นะครับกดยืนยันอารัวไปที่1ช่วงตัวไว้เลยผมคิดว่าน่าจะมีการันตี1ประตู นะครับลุ้นไปที่2กันไป นะแล้วก็อีกคู่นึงเนี่ยกันโชซีเรียอิตาลีบีนะครับเป็นนัดสุดท้ายด้วยวันนี้ นะครับผมยังมองว่าโฟซิโนเน่เนี่ยวันนี้น่าสนใจนะครับเพื่อที่จะ ฉลองแชมป์ นะครับนัดสุดท้ายในวันนี้นะครับโฟซิโนเน่วันนี้ฉลองแชมป์แน่นอนนะครับอาจจะไปเยือนก็จริงอะแต่ว่าน่าจะเบียด1ประตูและฉลองแชมป์นอกบ้านตัวเอง นะครับมองได้เช่นกัน